บ้างมาร่วมเล่นเกมกับ TIGO เป็นไง
ครับผมก็ดีใจครับดีใจมากก็โหเป็นแบบว่างานยิ่งใหญ่มากเนาะวันนี้แล้วก็สนุกมากกิจกรรมคือแน่นมากครับผมดีใจครับดีใจมากเป็นเกียรติมากก็เป็นงานเปิดตัวสินค้าครั้งแรกของ TIGO ด้วยก็พวกเรา WINNYSATANG ครับก็
ครับ เป็นเกียรติมาก
ดีใจมากครับผม
ปกติเป็นคนชอบกินขนมอะไรแบบนี้
ผมมากินบ้างแต่วินนี่น่าจะชอบเลย
ผมชอบ ผมชอบ ผมกินเยอะ
วินนี่ ใช่
ช่วงหนึ่งเลยตุ้ยไปเลย
แต่ช่วงนี้เราผอมแล้วนี่เรา
ใช่
เฮ้ย
ผอมแล้ว
ผอมแล้วผอมลงผอมลง
ใช่แต่ว่า คุกกี้นะก็เหมือนว่าเราก็กินกันตลอดนะแบบว่ามันเป็นอาหารที่มันทานง่ายเนาะแบบว่าเป็นของว่างใช่ครับผมก็
ได้ของ
มีสองรสด้วย TIGO ครับผมทั้งของคุณคือช็อกโกแลตใช่ของผมเป็นสตรอเบอรี่ครับ
ช็อกโกแลต
อย่างเมื่อกี้กิจกรรมเกมเป็นไงบ้างได้ออกกำลังกาย
โอ้โหยิ่งกว่าออกกำลังกายอีกใช่น้ำหนักน่าลง
หลายเกมอยู่นะ เป็นไงบ้างฟิตมาหรือเปล่ารู้ไหมว่ามันจะต้องลงสนามขนาดนี้
รู้โอ้โหตั้งแต่แบบว่าส่ง brief มานะบอกว่างานนี้สนุกแน่
เออ
แล้วเราก็โอ้โหเราจะชนะให้ได้เลยสรุปแพ้
เออ
เอาชนะใคร
นะครับ
เอาชนะใคร
จะชนะวินนี่ให้ได้เลย
เอ้ยแต่วันนี้ผมชนะว่ะ
เออ
มันไม่ปกติยังไง
เราไม่ยอมเลยเหรอหรือว่าเราไม่แบบว่าแกล้งแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ผมชนะบ้าง ให้ผมชนะบ้าง
ไม่ก็คือแบบว่า win rate ไง win rate ผมอาจจะนำอยู่นิดนึง
แต่ชนะแล้วสุดท้ายทำไมเหมือนแพ้
นะ
ฮะ
ไปเต้นกับเขาด้วย
ไม่แพ้เอาอยากให้เพื่อนเต้นด้วยเหงา
อ๋อเหงาเหรอเหงาเหงา
อันไหนที่เราคิดว่ายากสุดที่แข่ง
ยากสุดเหรอคือเกมที่สองคือที่เอาเสือไปใส่คอกอ่ะอันนั้นอ่ะยากสุดเพราะว่า
ไม่น่าจะยากนะเพราะเราแค่กอดอยู่นี่เอง
เราก็ทำอย่างอื่นด้วย
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามัน
ไม่เนี่ยต้องตอบว่ายาก เพราะกูโดนป่วนเต็มไปหมดเลย
<laughs> เพราะว่าเสือแบบว่าเขาเรียกว่าเขากติกาพี่คิวบอกว่ากติกาคือไม่มีกติกาไงใช่เพราะฉะนั้นเราก็เล่นในกติกาอยู่
อ่า อ่า เออ
เดี๋ยว
อ่ะเรายากตรงไหน
เดี๋ยว โอ้โห คือเล่นเอาเหงื่อตกอะ
เออ
เล่นเอาเหงื่อตกอะเดี๋ยว ทีมผมเอาลูกโป่งเข้าไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวโดนเครื่องดูดฝุ่นเป่าบ้างอะเดี๋ยวโดนปืนอัดลมยิงบ้างอะเดี๋ยวโดนเสือป่วนบ้างอะเออคือพี่เสือ TIGO นี่ energy เยอะมาก
สุดยอด เนจีเยอะมาก
แต่วินนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะยืนให้
เอา
คนอื่นก่อน
ผมยืนหล่อๆครับ
อย่างเดียวเลยนะเออ
นี่เป็นไงล่ะยืนหล่อด้วย
ผมยืนหล่อๆอย่างเดียว
แต่ที่เราเล่ามาเหมือนเรา active หมดเลยนะ
<laughs> เมื่อกี้บอกว่าเหนื่อยมากเหนื่อยไหน
เออ
ก็ยืนหล่อๆแต่ว่าเก็บความเหนื่อยไว้ ก็ทั้งเหนื่อยและทั้งยืนหล่อๆ
เออ
อาจจะพูดทำให้งง
อ่ะใช่
เพราะตอนนี้ผมก็งงเหมือนกัน
เออ
เป็นเกมที่สองแล้วเกมบาสนะคะ
เกมบาสนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่ยากหรอกโอ้โหนิดเดียวแต่ว่าเราโดนเพิ่มระยะไงไม่ลงเลยทีนี้ แล้วก็ถือว่าเนาะแฟนๆก็ให้ความร่วมมือดีครับผมก็สนุกดีครับ
ส่วนของผมก็ผมชูตตั้งแต่ระยะแบบไกลๆเลย
แต่ว่า
แล้วลงไหม
ดูเหมือนมั่นใจมากเหมือนกัน
ผมแหวก คือถ้าชูตแบบธรรมดามันก็จะธรรมดาไปหน่อย
เออ
แต่ว่าถ้าชูตแบบไกลๆนี่ถ้ามันลงนี่เขาเรียกว่าแจ็คพอตแตก
เราคิดว่าลงเหรอ
ก็ไม่ลงไง
เพื่อนเพื่อนนี่ใช้แต่อย่ารูดซับเดี๋ยว
นั่นแหละ
มันจะหายหมดนะครับ makeup เนี่ย
ซึ่งเล่นมา2 ชั่วโมงเพิ่งมาซับตอนนี้แหละ
ไม่เป็นไรอยากนะสดออกสื่อเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้มันไม่สดแล้วมันหยาแล้วมันเริ่มแล้วเนี่ยมันเยิ้มแล้วเนี่ย
ไม่ได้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 อ่ะ
มันจะยาว
นี่ขนาดยืนเฉยๆเหงื่อยังออกเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้เล่นเหงื่อไม่ออก
ครับ คนมันฮอต
หมายถึงตอนนี้เหรอ
ใช่ร้อนร้อนชิบหายเลยตอนนี้
ตอนนี้แหละ ร้อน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  ร้อนมากพอ
อ่ะไม่ได้
เสียงในหัวอีกแล้ว
เอาฝาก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 ทิโก้
อ่ะ
ฝากที่โก้ก่อนฝากที่โก้ก่อน
หิวพี่เสือกินพี่เสือ
อะไรนะครับพี่เสืออะไรนะครับ
ไม่หิวพี่เสือกินพี่เสือ
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยครับ TIGO ครับผมก็คุกกี้เสืออร่อยโฮกครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวสินค้าเนาะก็มีทั้งหมด2รสชาตินะครับผมหาซื้อง่ายมากเลยก็มีทั้งรสช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ครับผม
ครับผม ครับผมเช่นกันครับฝากด้วยนะครับคุกกี้พี่เสือ TIGO นะครับผมอร่อยโฮอย่างที่สตางค์บอกเลยก็เพิ่ง launch วันนี้วันแรกนะครับผมก็ ผมเป็นเกียรติมากที่ได้มางานเปิดตัวก็ดีใจที่ได้มาร่วมเล่นกีฬาสนุกๆแล้วก็มาเจอพี่เสือ TIGO ขอบคุณครับ
อ่ะ
ล่าสุด
รับปริญญาแล้วยินดีด้วยนะคะ
เรียนจบแล้วยิน
ขอบคุณครับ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 
เออ ครับ
เรียนต่อเลยไหมลูก
อาจจะพักก่อนเดี๋ยวขอรับงานก่อน
อ่า
เป็นไงบ้างบ้างกับการที่เราสุดท้ายฝ่าฟันมาจนเรียนจบจนได้
ดีใจครับก็แบบเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันก็เหนื่อยบ้างแต่ว่าคืออย่างน้อยยังไงก็ตามไม่ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนก็ตามเราก็ต้องเอา เราก็ต้องเอาปริญญาตรีกลับมาให้ได้ซึ่งผมก็เพิ่งทำได้ไม่นานคือเพื่อนๆผมอาจจะเรียนจบไปนานแล้วแต่ผมเพิ่งจบตอนแรกก็มีแบบเครียดๆตอนเพื่อนจบเอ้ยกูยังซ้ำชั้นอยู่เลยกูยังไม่จบเลยแล้วจะทำไงดีแต่ว่าในที่สุดก็จบสักทีก็เท่ากับยกภูเขาออกจากอกไปหนึ่งอย่าง
อ่า
แปลว่าจริงๆเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเรียนให้จบ
ครับ
ระหว่างนั้นมีท้อบ้างไหมช่วงที่แบบเพื่อนๆเริ่มหาทีละคนสองคนแล้วเหลือเราอยู่
ก็มีแต่ว่าก็ต้องทำอะไรไม่ได้ก็ต้องสู้
จนมีวันนี้เนาะ
ครับ
ใช่จนวันนี้รับแล้ว
เรา balance ยังไงสุดท้ายถึงสามารถจัดการแล้วมาเรียนจนจบได้
ก็ผมเก่งอ่ะ
โอ้
อะไรครับ
ผมเก่งอ่ะ
ตอบทุกคำถามผมเก่งจบ
เออคำตอบที่แบบเวอร์มากแต่ว่า
เออ
ที่ว่า
วันรับปริญญามีคนไม่ไป
อ่า
ครับ
ไม่ไป
คือไม่คือผมอะผมว่าแล้วโดนถาม
อ่ะเรา อะไร
คือว่าคุณแม่ผมมาผ่าหัวเข่าใช่แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วครับผมใช่ก็เอามาอีกแล้วเหรอครับนี่
เราซับ
โอ้ยมันฮอต
ไปซับไปซับไป
ของคุณบ้างของซับของคุณบ้าง
อ่ะ เอาของคุณก่อนดีกว่า
ของคุณเยอะกว่า
เอาคนอ่ะ
ของคุณเยอะกว่าซับนะเอออย่าถูเออซับ
คนอะไรก็ไม่รู้เนอะเก่งด้วยหล่อด้วยฮอต่ด้วย
ใช
ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้อ่ะ
อ่ะ นี่
เออ เฮ้ย
อยากเป็นมีมอยากเป็นมีม
กินทีโก้มากินทีโก้
ใจเย็นๆครับก็แต่ว่าคือวันที่12เนี่ยไม่ได้ไปแต่ว่า14อ่ะเราก็ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์เขาอยู่แล้วแล้วก็ติดกันใช่ครับผม ใช่เป็นช่วง
เรามีของขวัญ
วันติดกัน
เรามีของขวัญอะไรให้เขาของขวัญ
อะไรนะครับ
ไม่เป็นไรแค่เขามาผมก็ดีใจแล้ว
ไม่คือปี ไม่คือปีนี้เราก็ความจริงเรามีไปกินข้าวกันเราก็แบบเออคุยกันแล้วแบบว่าเออปีนี้เราแบบเรียบง่ายก็ได้ไม่ต้องให้อะไรกันแต่ว่าคิดว่าอยู่แบบมีความสุขง่ายๆไปกินข้าวด้วยกันสักมื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไปกินแบบว่าก็ตกลงกันพอดีชอบอาหารญี่ปุ่นทั้งคู่ก็เลยได้ ก็เลยกินก่อนวันเกิดไปแล้วเนาะ
ครับใช่
เราเป็นเจ้ามือเหรอ
อะไรนะครับ
เราเป็นเจ้ามือเหรอ
หารกันดิ
อ่านกันอ่านกัน
เออชอบ
จริงแต่ว่ามื้อใหญ่เลยอ่ะโอ้โหบินออกมานี่ตาโอ้โหตาจะโตอ่ะ
ไม่ใช่แบบร้านโตเกียวหลังตึกแกรมมี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ร้านข้าวมันไก่
เขาเลี้ยงเราบ่อยไหมนี่เขาเลี้ยงเราบ่อยไหม มื้อพิเศษพิเศษหรือว่า
ส่วนใหญ่ก็แชร์กันมากกว่า
ใช่ก็มีแค่แบบว่าไปเที่ยวบ้านผมกินกุ้งอะไรอย่างงี้นิดหน่อย
เออหรอ เราไปเที่ยวบ้านเขาไปเที่ยวบ้านเขายังไง
ก็ไปกินกุ้งเผาบ้านเขาเขาก็เลี้ยงอะไรอย่างงี้ feel แบบไปเยี่ยมเยียน
ๆมาปะล่ะ
บ้าน
บ้าน
ฮะแต่ไม่แต่ผมไม่อยู่
บ้านมีของ
ฟรีไหมล่ะ
นี่ไงทุกคนถามว่าฟรีไหมล่ะ
อะไรนะ
ฟรีเฉพาะแค่วินนี่
เออต้องดูเป็นรายคนมา
โอ้
วันนี้ตอนเรียนจบในที่บ้านว่าไงบ้างครอบครัวว่าไง
ก็ดีใจครับดีใจโอ้โหดีใจอยู่แล้ว
ก็มรดกอ่ะ4,000
รู้
ล้านอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอเนาะ
ถ้า 4,000 ล้านจริงกูไม่มายืนตรงนี้หรอก
ไม่ทำงานไปด้วยเรียนอย่างเดียวก่อน
เออกูไม่ทำงานหรอก
เออไม่เราบอกกับตัวเองยังไงบ้างในส่วนของจบเพราะว่าเพื่อนๆเขาก็ไปกันหมดว่า
คือเราก็ดีใจแหละเราก็เหมือนแต่มันก็เป็นสิ่งที่ในชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่งเราก็ต้องเรียนจบอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ must do อ่ะก็ผมก็รู้สึกว่าเราก็ทำสำเร็จแล้วแล้วก็ goal ทางด้านการเรียนก็เสร็จไปแล้วที่เหลือก็คือ goal ทางด้านการทำงานแหละอะไรเงี้ย
ไม่งั้นเราตั้งเป้าไงพอได้ไปปริญญาไปแล้วหลังจากนั้นเราจะทำอะไร
ก็ทำงานเก็บเงินซื้อบ้านครับ
บ้านเราอยากทำอะไรถึงต้องทำงานเก็บเงิน
อยากได้บ้านอยากซื้อบ้าน
อยากซื้อบ้านอยากได้บ้าน เหลืออีกเยอะไหมได้เสามาหรือยัง
ตอนนี้น่าจะได้แค่สนามหญ้าหน้าบ้านอยู่
อุ้ย
นี่
เดี๋ยวก็อีกโอ้บ้านใหญ่มีสนาม
บ้านใหญ่เพราะบ้านเขาใหญ่ไง
สนาม
บ้านเขา
หญ้า
หญ้าสนามฟุตบอลหรือเปล่าเราอ่ะ
ใหญ่เออ
สนามหญ้าให้หมาเล่น
โอ้โหให้หมาเล่นด้วย
ไปด้วย
โอ้ย
บ้านก็เลยต้องเก็บเยอะนิดนึงใช่
รอลูก ใช่ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้อยู่ล่ะถ้าหมามันมีที่อยู่แล้วเรายังไม่มีที่อยู่เลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนอนแถวเนี้ยเอา
เออเราอวยพรเพื่อนยังไงบ้างเขาจบ
อวยพรเหรอโอ้โหความจริงก็ดีใจกับเขาแหละคืออาจจะไม่ได้อวยพรอะไรมากก็ดีใจกับเขาเพราะว่าก็เห็นเขาแบบว่าเออเรื่องการเรียนนะเขาก็แบบตั้งเป้ามาตลอดก็แบบเออได้จบสักแบบว่าจบแล้ววันนี้ก็แบบว่าดีใจครับ
เออแบบว่า เขามีมุมนี้สตางค์เคยเห็นไหมเวลาเขาตั้งใจเรียนหรือเขาตั้งอ่านบทเลคเชอร์อะไรเงี้ย
มีบ้าเอออยากเห็นอ่ะเอออยากเห็น
โอ้หายากอ่ะไม่ค่อยเห็นอ่ะ
แป๊บนึงเจ้าตัวยังใส่หัวเลยมีไหมวินนี่มีชี้
ไม่มีหรอกผม
ไม่มีอ่ะคือแบบความจริงจะเห็นอ่านบทมากกว่า
มาไอแพดมาดูแบบ
อ๋อ
ใช่
เราไม่ดูเลยเหรอหรือว่าตีกลางคืน
เดี๋ยวทุกไม่ทุกคนไม่รู้หรอกเวลาผมเครียดเวลาผมอ่านหนังสือหรือทำโปรเจกต์เครียดๆผมก็อยู่บ้านอะไรอย่างงี้
อ๋อ เราไม่ค่อยเห็นภาพนั้นไง
ไม่เห็นภาพนั้นหรอก
เหมือนในซีรีส์เลยไหมเวลาเราเครียดๆเวลาทำโปรเจกต์
โอ้ยเครียดกว่านั้นอีก
เครียดกว่าในซี
เครียดกว่านี้
เครียดกว่านั้นอีก
รีส์
เว้ยถ้าเขาจริงจังก็เครียดแบบเครียดเลย
ที่ผ่านมาไม่เห็น
อะไร แล้วล่าสุด โปรเจกต์
โปรเจกต์ปีหน้าค่ะ
เออ
ครับผม โปรเจกต์ปีหน้าครับซีรีส์ วินนี่-สตางค์ เนาะก็ My Professional Boyfriend จีบจ่ายจบครับผมก็
ใช่ จะเริ่มเมื่อไหร่คะ
คิดว่านะครับน่าจะประมาณ กลางปีเนาะแบบว่าถ้าจะเริ่มถ่ายทำแต่ว่าคิดว่าคง develop บทอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับเป็นต้นไปครับ
อ่ะอย่างนี้ก็สบายแล้วเพราะว่าต่างคนต่างแบบว่า
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ไม่แบบไม่ต้องมีเรื่องของการเรียนมานี่แล้วสามารถ
ใช่ก็จะสบายตัวมากขึ้นมีก็คิดว่าแบบว่าก็จะมีเวลากับตัวเองมากขึ้นเนาะได้แบบว่า ไปพัฒนาตัวเองอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ใช่ครับก็รู้สึกว่าก็เบาเบาลงเนาะเบาลง
ใช่เบาลง
อย่างนี้ต้องเตรียมตัวไหมเริ่มเตรียมตัวกันหรือยังว่าแบบ อ่านบทว่าแบบบทเขาจะเป็นไปยังไง
ครับก็อย่างที่บอกครับคือตอนนี้มันอยู่ในช่วงพัฒนาบทเนาะก็เราก็คุยกับผู้กำกับอยู่เรื่อยๆครับว่าซีรีส์นี้แบบใครอยากเล่นอะไรหรือว่าอยากเอาความสามารถด้านไหนพิเศษที่แบบอยากเสนอไหมพี่นี้นิวครับพี่ผู้กำกับก็ค่อยๆคุยกันไปค่อยๆปรับกันไปครับผมใช่เพราะว่าในการจะทำซีรีส์เรื่องหนึ่งเนาะมันแบบว่า process แล้วก็กระบวนการมันเยอะมากๆใช่ครับก็ต้องผ่านการคิดที่แบบว่าเยอะเนาะใช่ครับ
เหมือนเราสวด
นะ
มาแล้วส่วน
ไม่แบบว่า
สวดอยู่ข้างๆไปถึงแบบ
เออแล้วได้พยักนะ
แล้วนี่ก็
พยายามฟัง
เออ
เขาฟังอะตั้งใจฟังไง
เออ
อ่ะเราเรียนจบแล้วมีเวลาว่างเราจะพัฒนาตัวเองยังไงจริงจัง
เออ
จริงจัง
เออ
เออ
ก็ออกกำลังกายก่อนเลยตอนเนี้ย
ออกอีกแล้วเหรอ
ออก
ปีที่เราก็ออกปีที่เราก็ออกมาเต็มที่เลยนะ
ออกหน่อยออกหน่อย
เออ
ก็ผมว่าผมจะกลับไปฟิตละ
เออ
เอ้ย
อ่ะทำไมแสดงว่าปีนี้คือหุ่นหนุบหนับจะได้เห็นแค่ปีนี้
ใช่จะได้เห็นแค่ปีนี้
อาจารย์ปีหน้าเป็นซิกแพคเหรอ
ไม่
อุ้ย
ก็หนึบหนับหนึบหนับน้อยลงหน่อย
เออแต่เขาบอกเป็นเราเป็นพระเอกคนเดียวที่ ไอ้นี่หนุบหนับเลยนะ
หนึบหนับ เออผมตุ้ย
อุ้ย
เออ
ผมตุ้ยแหละ
เออ
แล้ว
งั้นปีหน้าจะได้เห็นร่างทองวินนี่
เออ
เพราะหลายคนคาดหวังแล้ว
ก็คงได้เห็นเพราะว่าก็ต้องได้
ตั้งใจเนาะ
ต้องเห็นแหละเออ
เออ
ต้องเห็นแหละ
กดดันมาเพราะที่ผ่านมาเราก็ออกกำลังกายอย่างจริงจัง cardio แบบไลฟ์ไปด้วยนู่นนี่นั่น
ครับ ก็กินน้อยลงช่วงนี้ก็กินน้อยลงครับ
พี่ของสตางค์
เออ
ใช่นะครับจริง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 
พี่ของกินน้อยจริง
ช่วงนี้กินน้อยลงแล้วก็เหมือนว่าเห็นแบบวินัยเยอะขึ้นอ่า
มี
ใช่
มีไหมมีแบบว่าพอเห็นแบบเขาหลุดจากวินัยเราห้ามไหม
อ๋อผมไม่หลุดหรอกผมไม่หลุดจากวินัยหรอก
ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นเนี่ย
ให้เขาตอบ
ไม่ค่อยเห็น
เออเราแบบ
คือแบบก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเออแล้วทำไมวินนี่ปีหน้าคือตั้งใจว่าเราจะต้องมีร่างทองเพราะว่า
โดนบังคับหรือยังไง
ไม่เรา ด้วยความที่เล่นเป็นจ้านก็อยากคือผมอยากเปลี่ยนลุคจากลาวาไปเป็น
อ๋อ
จ้านแบบว่าให้ character มัน
ชัดเจนเนาะอืม
ดูชัดชัดเจนก็เลยตั้งใจจะ เปลี่ยนตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ให้เวลาตัวเองเท่าไหร่คะว่าแบบเฮ้ย
ร่างทองจะมา
เออ
7 กว่าปีอะพี่
แล้วอ่ะ
ฮะ
อ้าว
แล้วก็
แป๊บนึงซีรีส์ถ่ายปลายปี
พี่จะรอไหวไหมใจเย็น
ไม่ก็ต้องก่อนเปิดกล้องอะ
ซีรีส์ถ่ายไปนะ
เท่าพี่ออฟมาเท่าพี่ออฟมา
เนาะใช่ครับ
ออฟจุพล
เออเห็นป่ะ
โอ
จมเขาดีในขนาดนั้นอ่ะ
้ อาจจะไม่อันนั้นก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ทำที่
ปีออฟลีนเนาะ
ไม่แต่เรามี
ดีทำให้ดีที่สุดแหละ
เราบอกไว้ก่อนเลยบอกไว้ก่อนเลย
ไหม
เราพูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน พูดไปก่อน
ทำให้ดีที่สุดแหละ
เออ
ไม่กล้าพูดอะ
manifest manifest
เรามีเรามีแบบ ใครเป็นแบบต้นแบบเลยไหม
หรืออยากได้แบบไหนที่รู้สึกแบบว่า
เออในค่ายก็ได้นอกค่ายก็ได้อะ
ให้เหมาะสมกับเรา
อ่า ไม่คือทางเรื่องหุ่นอ่ะไม่มีแบบไม่มีแบบอย่างเลยแต่ว่าแค่อยากเห็นตัวเองดูดีแค่นั้นเอง
อ่าใช่ผมว่าเขาคงแบบอยากเห็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแหละครับก็ค่อยๆพัฒนาไปเนาะครับ
จริงๆเราทำได้ใช่ไหมหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าเพราะว่าบางคนรู้สึกว่ามันหนักหน่วงมันต้อง
ได้
มันยากนะ
ทำได้ทำได้ทำได้
ผมว่าได้ครับ
มั่นใจ
เริ่มขั้นแรกคือต้องอดอะไรก่อน
อดอาหารครับ
ออกกำลังกาย
ไม่แต่เมื่อกี้พี่ตามบอกวินนี่ทำกินขนมมาก
อะไรนะครับ
ใช่
ตอนกินขนม
ใช่เมื่อก่อนอ่ะ
ก็ ถึงบอกไงเมื่อก่อนถึงตุ้ยไง
แต่ตอนนี้ไม่แล้ว
ตอนนี้ก็คือไม่กินขนม
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยกินแล้วตอนนี้ไม่ค่อยกินแล้ว
ก็คือให้ลืมภาพ
แต่กินอย่างเดียวอะตอนเนี้ยคุกกี้เสือ TIGO
เออ ถูกต้อง
กินเสือไม่ได้วะ
เอามาเลย
ไม่มีเสือพูดผิดคุกกี้ TIGO
อ่ะเป็นกำลังใจให้กับการปั้นหุ่นนะคะ
ขนุนนะ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดไปญี่ปุ่นมามีคนแซวว่าหวานมาก
ญี่ปุ่นมันมีอะไรลูกเล่าให้ฟังสิไม่ได้ไป
ทำไมมันหวานอย่างนั้น
อะไรหวานนะ
ไม่ได้ไปด้วยอยากรู้
อะไรวะ ก็โอ้ไปความจริงเราไปงาน fansign กันใช่ครับก็รู้สึกว่าได้ไปญี่ปุ่นในช่วงปลายปีเนาะมันก็บรรยากาศอะไรอาหารก็อร่อยคนก็น่ารักก็ดีไปหมด
ครับ ครับ
เห็นไหมมีคนเขาไปแซวว่าเดทไปเดทหรือเปล่า
ไป
เออ
อะไรนะครับ
มีคนเขาไปแซวว่าเดทหรือ
มีคนเคยแซวว่าเดทเหรอ
ไปทำง
เปล่า
ไปทำงาน
าน
เอออ่ะแล้วหวานจริงไหมเขาบอกมาเขา
เออ มีคน
ตามสายมา
ทำงานยังไงมันถึงแปลว่าหวานมาก
เออ
ก็ทำงานก็ทำเรื่องปกติเนาะ <laughs> เราก็ไม่ได้ตอบยังไง
อืม
แล้วหวานไหมในความรู้สึกเรา
หวานแหละ
หวานแหละ
หวานเนี่ย
แต่ช่วงนี้งดของหวานไง
เออ
ก็เลยหวานอย่างอื่นแทน
เดี๋ยวนะก็คือไม่กินขนมหวานหวานอย่างอื่นแทนเหรอ
เออใช่ต้องเติมน้ำตาลให้ตัวเองบ้าง
อ๋อ
หวานจริงวะหวานจริงวะ
อะไรครับจริงหวานอยู่
ยังไงเขาทำยังไงถึงรู้สึกว่าเอ้ยหวานจัง
เพราะโดยปกติไม่ค่อยเห็น เพราะโดยปกติไม่ค่อยเห็น
อะไรนะไม่แต่ปกติเขาก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าปันนิ่งอะไรอย่างนี้คือแบบชีวิตประจำวันปกติเขาก็หวานก็ขี้เล่นก็อะไรปกติครับใช่แต่อันลุกอาจจะดูนิ่ง
อ่ะทริปหน้ามีไหม
อะไรนะครับ
มีทริปหน้าไหม
คลิปหน้ามี
นิ่งนิ่งเป็นคนนิ่งนิ่ง
เป็นคนนิ่ง
พูดว่าอะไรนะ
เป็นคน
อะไรวะ
เป็นคนนิ่งไง
นิ่งๆ
อันแรก
เป็นคนนิ่ง
นิ่งเลย
รอเก่ง เออ นิ่งๆนะ
มีทริปหน้าไหมมีทริปหน้าไหม
คลิปหน้า
เออมีทริปหน้าไหม
คิดว่ามีครับมี
มี
เออ
แน่นอน
ไหมที่หวานหวานดีไหม
อ่า
คิดว่ามีแหละ
อ่ารอลุ้นนะโอเคค่ะ
ครับผม
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ